สวัสดีครับนักเรียนครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะมาสอนวิธี ลงโปรแกรมนะครับ ทีนี้นะครับ วิดีโอหน้าจอที่ใช้นะครับ ก็ใช้ของอธิปัตย์นะครับ เริ่มการทำงาน Windows นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอไปนะครับ อ่ารอ Windows ทำงานนิดหนึ่ง นะครับ โอเค อันนี้ไม่ได้ใช้เราก็สามารถสั่งปิดก็ปิดไปได้เลยนะครับ อ่ะนะครับ พอขึ้นหน้าระบบปฏิบัติการมานะครับ ก็ เดี๋ยวให้พวกเราไปถ่ายรูปจากตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ถ่ายรูปจากหน้าเมนู Control Panel ก่อนนะครับ เพื่อไปดูว่าโปรแกรม ที่เราเนี่ย ยังไม่ได้ทำการติดตั้งไปนะครับ อันนี้เป็นรูปแรกที่เราต้องส่งนะครับ ช้านิดนึงนะครับ พอเปิด Control Panel มาจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ Program and Feature ตรงนี้นะครับ เพื่อไปดู ไปดูว่าโปรแกรมในเครื่องมีโปรแกรมอะไรติดตั้งบ้าง ซึ่งตอนนี้นะครับมีติดตั้งอยู่ ประกอบไปด้วยโปรแกรม WinRAR โปรแกรม Microsoft OneDrive แล้วก็ Google Chrome นะครับ อ่ะจากนั้นเราทำการ ย่อแท็บของ Control Panel ลงมานะครับ ทีนี้เรามาทำการติดตั้งโปรแกรม วี แอล ซี นะครับ เป็นโปรแกรม สำหรับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ครูดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ วิธีการก็คือให้ทำการดับเบิลคลิกที่ตัวไฟล์นะครับ อันนี้เราก็มาดับเบิลคลิกที่ตัวไฟล์ กด ใช่นะครับ อันนี้เขาถามว่าต้องการภาษาที่ต้องการติดตั้งก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษไปนะครับ ที่เหลือก็กด next next install ไปแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไร จากนั้นก็รอจนฝ่าโปรแกรมจะติดตั้งสำเร็จนะครับ รอสักครู่หนึ่ง โอเค อันนี้นะครับ เราก็จะบอกว่าต้องการ run วี แอล ซี Media Player หรือเปล่าหลังจากกด Finish นะครับ อันนี้เราก็ให้มันรันไปสักหนึ่งรอบก่อน ส่วนตรงนี้เราก็สามารถเลือกทำต่อได้เลย อันนี้ก็คือโปรแกรมที่ใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ครับที่เป็นลูกศรก็คือเป็น shortcut เริ่มต้นของโปรแกรมนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ Control Panel ครับ Control Panel นะครับ เมื่อกี้เราเพิ่งทำการติดตั้งโปรแกรม วี แอล ซี ไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เราทำการ refresh ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งรูปนะครับ ที่เราจะต้องทำการถ่ายรูปแล้วก็ส่งครูนะครับ นี่ว่ามีการติดตั้งโปรแกรม วี แอล ซี แล้วจริงๆนะครับ ที่เมนูของ Program and Feature นะครับ ทีนี้พอเวลาเราทำการติดตั้งโปรแกรมแล้วลำดับถัดไปเป็นการถอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ให้เราทำการคลิกขวาที่โปรแกรมที่เราต้องการถอนนะครับ จากนั้นก็เลือก uninstall หรือ change ตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็กด next uninstall กด finish โปรแกรม วี แอล ซี ตรงนี้ก็หายไปนะครับก็กลายเป็นว่าโปรแกรม วี แอล ซี shortcut ตรงนี้ก็หายไป โอเคครับ จบสิ้นสำหรับขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม แล้วก็ถอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับ